สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้จ้านัดได้ที่เด็ดครับเมนูเด็ดมาฝากครับพี่น้องอยากฮวกครับพี่น้องฮวกโลนึงครับเนี่ยได้มาจากตลาดครับเนี่ย มาพี่น้องลุยเลยครับเดี๋ยวสิเฮ็ดหมกฮวกสู่กินครับ มา
ใกล้เตาหลัง
หม้อเฮาก็ค้างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเอาบักพริกลงเนาะแม่เนาะ นี่เอาแม่
ยกขึ้น
ควบคุม
เออ อันไหนไม่หนออันไหนก็เชื่อเนาะ
ลูกโดดเฮาก็ใส่ลงไปโลดเนาะ
น้องอยากใส่พร้อมกันเลย
เบิ่งครับพี่น้อง บาดนี้ฮวกครับตามด้วยฮวกเอา อู้
อยากใส่พร้อมกันทุกคนเลย
หม้อเฮาใบน้อยไปเนาะฮวกก็หลายพี่น้องครับ โอ้ยหากินยากครับเนี่ย อันนี้ฮวกตลาดเนาะครับเนาะบ่แม่นฮวกบ้านเนาะ
ต้นที่กัน
เต็มหม้อเลยพี่น้องเลย
อะไรคือ
บ่อยากเสียบ
ตอนนี้เบิ่งหมออย่างเดียว
คนจัก คนก่อนครับ เอาบัดนี้เฮาปรุงเครื่องจักหน่อย เอาลงหน่อยเดี๋ยวครับ
แค่ไหน
ปลาแดกครับผม ตามด้วยผงนัวครับ เอาบ่ใส่หลายเนาะครับ
ถ้าอยู่ลูกก็ดีเพราะมันก็
เอาเพื่อความแซ่บความนัวครับขาดบ่ได้
ความมั่นใจ
ไปหน่อยไม่ได้
คันใส่หน่อย เนี่ยเราสิเครียด เราสิจมกับข้าวบ่แซ่บเนาะครับเนาะเอาพอแล้ว
แกะลงแกะลองลง
แตะแตะแตะ
มาเรียบร้อยพี่น้องเฮา
ใส่ก้อนไหนไว้
ปิดฝาไว้ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องมากับข้าวพร้อมแล้ว ได้ข้าวเหนียวอีกคือเก่าครับเนี่ย เอา
หวด
บ่หลายยายห้าง เอาก่อน
มาลูกมากินข้าว
กินข้าวกับแม่อีกแล้วครับไปขายลูกชิ้นมาเนาะ มื้อนี้โอ้ย
หมกฮวก
หมกฮวกครับ น้ำหลายขออนุญาต ใส่ซ้อน นะครับเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเสือบเลยครับ
หมกฮวกตลาดสะท้อนแซ่บค่ะ
กุยแก้วออกไปครับ เรื่องลูกโดดพี่น้องเลย หอมเลยครับ เอ้ยสดลูกโดดใส่น้ำครับ โอ้ลูกโดดสองหน่วยเลยพี่น้อง <laughs> มาโมงครับมา กุยแก้วใส่น้ำหลายๆครับ <laughs>
จำแจ้ว
โอ้ย นั่งลงค่ะ
ตามด้วยข้าวเหนียวแซ่บ
เนี่ย
ทำตาเดียว
<laughs> คำตาเหลียกมากพี่น้อง <laughs> อดบ่ไหวครับกับเขาถือปากแห้งเลยเนี่ย เอ้ย ขอหยอดบาทคำใส่คำตาเหลียกจะคำกันครับ โอ้ยมีแต่หวกรุ่นโป่งขาเนาะครับเนาะ
มันเริ่มกัดหางแล้ว
คือขยะ
มา เห็นบ่พ่อ
อ๋อ รายการ
โมมครับ ร่ำกรอง อื้อ หือ
เอาเราเอาแซวหัวกู
โอ้ย เครื่องเผ็ดทั้งแซ่บทั้งหวาน มาเลยครับเด้อกินข้าวกัน โอ้ยคำนี้คำเดียวอิ่มเลยแม่
กินแต่แซ่บลูก แซ่บก็กินโดด
มา
หากินยาก
ก่อนเสียมลาพาจากท่านผู้ชม ขออีกคำหนึ่งก่อน คำนี้ขอลูกโดด3เลยนะครับ ลูกโดด
ไม่กินไม่ดิบเผ็ด
3เลย
พูดเกี่ยวนั่นมัน
หมกฮวกแนวหากินยากครับ ปีหนึ่งมีเทือหนึ่งครับเนี่ย มา จำเจียวไปถ่า
แจ่วสีดิบหน่อยขึ้นนั่น
มาพี่น้อง
สวดจ้ะ
โอ้แซ่บครับอีหลี
โอ้มัน
เข้าไป
กินข้าวอยู่บ้านเนาะครับเนาะกินกับหยังก็แซ่บเนาะ สำหรับ คลิปหน้า สิพาไปกินอีหยังฝากกดติดตาม กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับวัยรุ่น2218นะเด้อครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ